สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 20 กันยายน ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางคืนปรับตัวขึ้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นไปแตะ 2,594 ดอลลาร์นะคะ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,586 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 27 ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองคำก็ตอบรับการที่เฟดลดดอกเบี้ยแรงถึง 0.5% แล้วก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา จะเป็นขาลงอีก 2 ปีข้างหน้าด้วยนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ หนุนราคาทองคำในระยะยาวได้ เมื่อคืนตัวเลขผู้ขอรับการว่างงานของสหรัฐอเมริกาออกมา ลดลง 12,000 ราย เหลือ 219,000 ราย ต่ำกว่าตลาดคาดการไว้นะคะ แต่ตลาดก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ แล้วก็มุ่งให้ความสำคัญกับอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกามากกว่า ทางด้าน UBS นะคะโบรกเกอร์ชั้นนำก็มองว่า ราคาทองคำน่าจะปรับตัวขึ้นแตะ 2,700 ดอลลาร์ภายในกลางปี หน้านะคะ ซึ่งก็ปัจจัยหนุนเขามอง 3 ประเด็น ดอกเบี้ยขาลงสถานการณ์ตะวันออกกลาง แล้วก็แรงซื้อจากกองทุน ETF ทองคำ ส่วนกองทุน SPDR เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำเล็กน้อยนะคะ 1.73 ตัน สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่มีการประกาศตัวเลข เศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ แนวโน้มราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะคะ แต่ถามว่า ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน 2,600 ดอลลาร์ไหม นะคะ ก็อาจจะมีในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นมาก ก็อาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆอยู่ แนวรับ 2,570 ดอลลาร์ 2,560 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,595 ดอลลาร์ และแนวต้านแข็งแกร่ง 2,600 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 6 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 40,600 บาท เพิ่มขึ้น 50 บาทค่ะ แนวรับ 40,500 บาท 40,400 บาท แนวต้าน 40,650 บาท และ 40,700 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ถ้าเป็นทองแท่งก็ถือต่อไปนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวแล้ว แล้วก็ปีหน้าก็ยังมองว่าดอกเบี้ยที่เป็นขาลงก็ยังช่วยหนุนราคาทองคำได้อยู่ ส่วน Gold Future เก็งกำไร ระยะสั้นอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะแนะนำเปิดฝั่งขายที่ 2,600 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,610 ดอลลาร์นะคะ Gold Online Future เปิดฝั่งขาย 2,605 ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน 2,615 ดอลลาร์ค่ะ เงินบาทเมื่อวานขึ้นหน่อยอาจจะผันผวนหน่อยนะคะ แต่ในที่สุดก็กลับมาแข็งค่าขึ้น เมื่อคืน 33 บาท 10 สตางค์นะคะ แข็งค่าขึ้น 17 สตางค์ ก็กลายเป็นกดดันราคาทองในประเทศนะคะ เงินบาทให้แนวรับ 33 บาทนะคะ ก็ตรงนี้อาจจะรับอยู่ แต่เผื่อถ้าเกิดรับไม่อยู่ก็ 32 บาท 75 สตางค์นะคะ ส่วนแนวต้าน 33 บาท 40 สตางค์ถึง 33 บาท 50 สตางค์ค่ะ เช่นเดียวกับ USD Future นะคะกรอบแนวรับแนวต้านเท่ากันค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ